ถ้ายังไม่เคยกินหมกปลาค้าวถือว่ายังมาไม่ถึงทางอีสานนะครับ งบน้อยอร่อยพุง วันนี้ขอเสนอเมนูพื้นบ้านอีสานแท้ๆครับ หมกปลาค้าวแบบบ้านๆไม่ต้องมีอะไรหรูครับ แต่บอกเลยนัวถึงใจ
ปลาค้าว
400 กรัมครับ เครื่องครบแล้วครับ เดี๋ยวมาลงมือปรุงกันเลยครับ ขั้นตอนแรกจะโขลกพริกก่อนนะครับพริกจินดาแห้ง 8 เม็ด ตามด้วยผิวมะกรูดครึ่งลูกครับตะไคร้2ต้น โขลกต่อครับ พอโขลกพริกแหลกพอประมาณแล้วนะครับ กระเทียม4 กลีบครับหอมแดง3 หัวนำลงมาโขลกรวมกันครับ โขลกได้ละเอียดแล้วนะครับ ก็จะนำข้าวเบือนะครับข้าวเบือนี้ใช้ข้าวเหนียว1 กำมือ แช่น้ำให้เขานิ่มนะครับ อย่างน้อย2 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ เวลานำมาโขลกลงกับพริกจะได้โขลกง่ายนะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ จะผสมเครื่องก่อนนะครับน้ำพริกเครื่อง ที่เราโขลกไปสักครู่นี้นะครับ น้ำปลาครับ1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าใส่ไปเลยครับ เพื่อความนัวครับ3 ช้อนโต๊ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พอได้แล้วก็นำเนื้อปลาค้าวครับ ใส่ลงไปครับ คนคลุกเคล้าต่อครับ ให้เครื่องกับเนื้อปลาผสมกันได้ดีนะครับพอคลุกเคล้าได้ที่แล้วนะครับ ก็ผักต้นหอม1 กำมือครับ ผักชีลาวก็1 กำมือ ตามด้วยใบแมงลักครับ ก็อีก1 กำมือครับ คลุกเคล้าเข้ากันได้ดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการห่อหมกครับ พอห่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ติดเตาตั้งหม้อซึ้งนะครับ เติมน้ำพอประมาณ ก็ใช้เวลา 30 นาทีขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ใบตองสำหรับห่อหมกก็สีก็เปลี่ยนแล้วครับ ถ้าสีใบตองเปลี่ยนเนื้อปลาก็สุกแล้ว หรือว่าจะเช็คดูก่อนก็ได้ครับ นี่ก็ถือว่าสุกแล้วครับ มาชิมหมกปลาค้าวด้วยกันครับ เป็นสูตรทางอีสานแท้ๆครับ เมนูง่ายๆ แต่ว่าอร่อยสุดๆครับ ใครชอบเมนูพื้นบ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องงบน้อยอร่อยพุงด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ